เอาหัวหนึ่งข้าวนี่ละโลดอ่ะ นี่ละนั่ง หัวหนึ่งข้าวเอาติ๊บข้าวมาเออนั่งเนี่ย ส่วยข้าวค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของสาวอีสานล้านเปอร์เซ็นต์นั่นนี่เด้อ ทุกคนจะอยู่หอคอยงาช้างก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวให้เป็นกันเป็นสาวอีสานผู้ใดว่านึ่งข้าวบ่เป็นกระแดะเด้อสิบอกให้
ท่านสาวอีสาน
การสาวอีสานเป็นเหมือนสุคนค่ะ ถูกสอนมาแต่อ่อนแต่ออกเกิดจากท้องพ่อท้องแม่จำความได้ เสอะข้าวเป็น ดังไฟได้ก็ นึ่งข้าวเป็นเบิดสุคน
คนจะสวยก็ต้องดังเป็นคนดังก่อนนะ
ก่อนจะได้สวยจะได้เสอะ ก็ต้องดังไฟก่อนค่ะจะต้องเป็นคนดังก่อนแล้วก็ไปเสอะข้าว พอเสอะข้าวแล้วก็เอามานึ่ง นึ่งเป็นข้าวเหนียวนี่ค่ะ อันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งข้าวสำเร็จเรียบร้อย เขาเจ้าว่าผู้ใดส่วยข้าวแล้วนี่ไอข้าวถึกหน้าเฮานี่ น่าจะสวยน่าจะงามว่าซั่น <laughs> นี่คือการส่วยข้าวค่ะ ขัดตาข้าวบ่ให้มันเมือก บ่ให้มีหยดน้ำติดอยู่ในข้าว นี่ส่วยให้มันเข้ากัน แล้วเวลานั้นเราก็ก้อ ก้อข้าว ก้อเสร็จแล้วก็ เอาใส่กระติบบึ้มนี่เสร็จ เสร็จภารกิจของการส่วย ข้าวค่ะ